ครับ ตอนนี้พาปังมาเที่ยววัดท่าพระอารามหลวง องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งอยู่ที่วัดท่าพระอารามหลวง
พี่ใส่ได้ไหมลูก
วันนี้มันจะเป็นเวลาของ ยี่สิบสองนาฬิกานะครับวันวันนี้ก็คือบรรยากาศ เคยมารอบนี้นะครับ รอบนี้มันคือคือวัดท่าพระอารามหลวง หรือวัดท่าขอนแก่นก็ได้นะครับ อยู่ติดกับบึงแก่นนครครับ เดี๋ยว เดี๋ยวรับชมไปตามที่วัดท่าพระอารามหลวงเลยนะครับ ถึงแล้วนะครับวันนี้ อยู่ที่ วัดท่าพระอารามหลวงนะครับ ผมจะเข้า แล้วนะครับ นี่คือวัดท่าพระอารามหลวงพระมหาเจดีย์นี้นะครับ สัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งอยู่ที่วัดท่าพระอารามหลวงวัดนี้นะครับ เจดีย์ใหญ่ สัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งอยู่ที่วัดท่าพระอารามหลวง หอระฆังแบบองค์ใหญ่มาก เจดีย์ตั้นมาก พระเจดีย์สัมมาสัมพุทธรูป พระพุทธเจ้าหลง สอนแต่ตากว่า พระธาตุนาดูน กำลังจะไป พบกับ เดี๋ยวกำลังจะไป ศาลเจ้า โพนนทันนะครับ ศาลเจ้าเพิงเขากงมาหรือศาลเจ้าโพนนทันก็ได้นะครับ ติดตามรับชมเลยนะครับ ตอนนี้พาป้ามาอยู่ที่นี่คือ ศาลเจ้าเพิงเขากงมา อยู่อำเภอเมืองจังหวัดบึงแก่นนคร จังหวัดขอนแก่น ติดตามรับชมอยู่ ที่วัดศรีธาตุเลยนะครับกำลังจะถึงแล้วนะครับ วัดศรีธาตุตอนนี้ เราอยู่ ถนนบึงแก่นนครนะครับ ไปถึงวัดศรีธาตุ ติดกว่าวัดป่าวิ่งเมือง องค์แตกต่างกว่า องค์ วัดศรีธาตุ พระอารามหลวง กำลังมุ่งหน้าไปถึง ติดตามรับชมเลยนะครับ กำลังจะถึงแล้วนะครับกำลังมุ่งหน้าไปถึง วัดศรีธาตุพระอารามหลวง หรือวัดศรีธาตุแก่นนครก็ได้นะครับ มหาจังหวัดแก่นนครนะครับ ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ วัดศรีธาตุอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็คือบรรยากาศของ ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ ก็คือสี่ทุ่มนะครับเขาเปิดวัดศรีธาตุนะครับ มีแสงไฟด้วยนะครับ สีทองนะครับ กำลังติดรับชมพิธีวัดป่าวิ่งเมืองเลยนะครับ กำลังมุ่งหน้าไปถึงนะครับ ปั๊มปตทอยู่ข้างวัดป่าวิ่งเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นี่คือวัดป่าวิ่งเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ถึงแล้วนะครับ วัดป่าวิ่งเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์ของวัดศรีธาตุนะครับ ผมหากำลังจะหนุน ถนนกลางเมืองนะครับ อยู่ข้าง อ้อมบึงแก่นนครนะครับ วันนี้ติดรับชมไปที่ วัด เขาชีจันเลยนะครับ เออเดี๋ยวตะครู่กลับมานิดเดียวนะครับ ตอนนี้เราเร็วเลยนะครับ ปั๊มปตทมาถึงเราผ่านอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวตะครู่กลับมานะครับ